มีน้องเหรอคะแม่
ใช่จ้ะลูก
น้องชื่อว่าอะไรเหรอคะ
อืมแม่ยังไม่ได้ตั้งเลยจ้ะลูก เดี๋ยวไว้แม่จะคิดชื่อน้องนะจ๊ะ
ชื่อ ลีเชลได้ไหมคะแม่
อืมเพราะดีนะ เหมือนชื่ออังกฤษเลยจ้ะ ลูกได้ชื่อนี้มาจากไหนเหรอจ๊ะ
หนูคิดเองค่ะแม่
ลิเชลลิเชลไปไหนเนี่ย
อยู่นี่ค่ะพี่มิเกล
พรุ่งนี้มีงานโรงเรียน ลิเชลต้องตื่นแต่เช้านะ
งานอะไรเหรอคะพี่มิเกล พอดีว่าเมื่อเช้าน่ะ ลิเชลไม่ได้ฟังครูพูดเลยค่ะ
เรานี่มันจริงๆเลยนะ ทำไมไม่ฟังครูพูดแล้วเมื่อเช้าน่ะ พรุ่งนี้น่ะ มีงานโรงเรียนที่เราต้องแบบว่าร้องเพลง เต้น เหมือนปาร์ตี้โรงเรียนอะไรแบบนั้นน่ะ แต่งตัวฟรีสไตล์มาได้เลยนะ พรุ่งนี้ก็ต้องมาประมาณหกโมงครึ่งได้น่ะ
โอ้โห หกโมงครึ่งเลยเหรอคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อความสวยงามของลิเชล ลิเชลทำได้ค่ะ ลิเชลต้องตื่นให้ดึกๆเลย
เราน่ะยังเด็กอยู่นะ นอนสัก อืมสองทุ่มพอ พอตื่นแล้วก็อาจจะตื่นประมาณ ตีสี่อ่ะ เวลาเตรียมตัวของน้องมันนานมากๆเลยรู้ไหมเนี่ย อาบน้ำทิ้งเป็นชั่วโมงเลยอ่ะ
ค่ะ พี่มิเกล พี่มิเกลนี่ก็ชอบบูลลี่ลิเชลอยู่เรื่อยเลยอะ ลิเชลไม่ได้อาบน้ำนานขนาดนั้นนะคะ
ใช่เหรอลิเชล อ่ะอ่ะเชื่อก็ได้ ลิเชล ยังอาบน้ำไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่มิเกล
你有多深，我爱你有几分？我的心不移，我的爱不变。
มิเกลร้องเพราะมาก
มิเกลสุดยอดเลย
มิเกลน่ารักจังเลยครับ
เก่งมากๆเลยครับมิเกล
ที่จริงแล้วนะฉันก็แอบน้อยใจเหมือนกันนะ แต่ฉันก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะ ฉันรู้สึกว่าฉันมีความสุขที่เห็นทุกคนชื่นชมพี่สาวของฉันมากกว่า ฉันไม่ใช่คนที่อิจฉาพี่สาวของฉันถึงขนาดนั้น ฉันก็แค่น้อยใจ ที่เห็นคนอื่น เพิกเฉยต่อฉัน ก็เท่านั้นเอง พี่ มิเกลร้องเพราะกว่ามิเชลอ่ะ ทำให้มิเชลเสียหน้าไปเลยอ่ะ
อย่าคิดมากสิริเชล พี่ว่าริเชลร้องเพราะกว่าพี่อีกนะ
พี่มิเกลก็ชมมิเชลทุกครั้งนั่นแหละ
ก็เรื่องจริงนี่ริเชล
พี่มิเกลคะเล่นปลาฉลามกันค่ะ
ได้สิริเชล
ปลาฉลามปลาฉลามมาแล้วมาแล้ว เฮ้ปลาฉลามมาแล้วหนีแล้วเฮ้
ไม่นะริเชล เดี๋ยวพี่ว่ายไปช่วยเอง ริเชลอยู่ไหน พี่ไม่เล่นแล้วนะริเชล ริเชล อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
มิเชลอยู่นี่ค่ะ
พี่ตกใจหมดเลย คิดว่าเราหายไปไหนแล้ว ตอนโตน่ะ เราจะเปิดร้านกันนะ เป็นร้านคาเฟ่ ชื่อเอ่ออะไรดี มหาสมุทรดีไหม ริเชลชอบนางเงือกนี่
ได้ค่ะได้ค่ะ
ขายอะไรดีอะ ขนมปังปิ้งดีกว่า อันนี้เดี๋ยวพี่ทำเอง เดี๋ยวพี่เขียนใส่กระดาษไว้ให้นะ โตไปน่ะ ริเชลอยากเป็นอะไรหรอ
ริเชลอยากเป็นคุณครูค่ะ
พี่ก็อยากเป็นเหมือนกัน ตอนโตเรามาสอนห้องเดียวโรงเรียนเดียวกันไหม
ริเชลก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
มาเล่นกันริเชล
เดี๋ยวก่อนค่ะพี่มิเกล คือมิเกลจะถามว่า ร้านมหาสมุทรที่เราจะเปิดกันเนี่ย เราจะขายแค่ขนมปังปิ้งจริงเหรอคะพี่
ฮะ ขนมปังปิ้งอะไรอะ เราไม่เคยตั้งชื่อร้านนี้กันนะ พี่ยังไม่รู้เลยว่าเราจะเปิดร้านกันอะ
ก็พี่เป็นคนตั้งอะค่ะ
พี่ไม่ได้ตั้งนะ
ลิเชล
มีอะไรหรอ
เธอยังชอบฉันอยู่ไหม
เรื่องกำลังลุ้นกันทีเดียวเลยค่ะ ติดตามต่อ อี พี ที่สองนะคะ ที่สำคัญคือใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้มิ้นด้วยนะคะ